สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่ท่าเลขธูปปู่เนาะค่ะงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ได้จุดไปแล้ว แต่ว่างวดนี้ก็ให้อย่าเล่นหลายเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้มาสองงวดแล้วเผื่อมันบ่เข้าเนาะ แต่ว่าก็ลองเบิ่งเป็นแนวทางค่ะเฮงๆปังๆซุคนเด้อค่ะ ปู่ให้หยังมาเบิ่งค่ะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ห่าลางคนก็เห็นบ่คือกัน พี่น้องเห็นเป็นหยังก็ลองเอาไปตีเบิ่ง สาธุขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้ถูกสามตัวตรงๆคือเก่า ขอให้พี่น้องทุกคนร่ำรวยหมดหนี้เบิดสิน มีเงินทองไหลมาเทมาเฮงๆปังๆเนาะค่ะ เงินเทวดาเนาะไผก็อยากได้ แต่ก็ขอบอกไปก่อนว่าให้เล่นพอประมาณนะคะ หนึ่งเพื่อความสนุกสนาน สองก็อยากรวยแหละเนาะ พอประมาณนี่ก็พันคูณพันน่ะเนาะ <laughs> เห็นเป็นตัวหยังค่ะพี่น้อง รอบนี้บ่ชัดปานใด แต่ว่าเห็นเป็นหยังค่ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทุกคนทุกท่าน แต่ละคนอาจสิตีบ่คือกันเด้ แต่ว่าหนูก็ตีได้แบบนี้ล่ะค่ะ สิเข้าบ่ นี่เลย เลขบ่หลายตัวพี่น้อง ลองเบิ่ง คือหนูเคยบอกแล้วค่ะ ถ้าจะถูกเราไม่ต้องซื้อเยอะ เราไม่ต้องไปซื้อมาลาจากใจยายยัง เราก็ถูกนะคะ ขอให้พี่น้องรวยๆเฮงๆปังๆ สาธุสาธุบุญบารมีปู่ช่วยเหลือญาติพี่น้องของเราทุกผู้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้ ให้ร่ำให้รวย ถูกหวยสามโตตรง หมดหนี้หมดสิน ร่ำรวยร่ำรวยทุกคน สาธุ